ครบรอบรัก 6 ปี หวานเจี๊ยบ เต๋อ-ใหม่ครบรอบรัก 6 ปีกองเชียร์รอลุ้นซีนคุกเข่าแล้ว เสิร์ฟความน่ารักเท่าโลกค่าสู่ป่าสีที่ 7 แล้วสำหรับคู่ของนางเอกชื่อดังใหม่ ดาวิกาโฮเน่กับแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวีเมื่อล่าสุดเพิ่งผ่านวันครบรอบรัก 6 ปีฝ่ายชายจัดลูกโป่งชุดใหญ่ พร้อมเนรมิตทุ่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์แฟนสาว แถมด้วยข้อความสุดซึ้งทำเอาแฟนๆลุ้นให้มีข่าวดีกันแล้ว โดยเต๋อได้โพสต์รูปคู่พร้อมเขียนความในใจว่า เมื่อ 6 ปีที่แล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตผมและกลายเป็นความสุของผมจนถึงวันนี้นอกเหนือจากความสุขใจเธอยังเป็นความสบายใจ และความภาคภูมิใจที่สุดของผมรักหนูที่สุดในโลกเลยขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะที่รัก และ my love my world my everything ในขณะที่ใหม่โพสต์ข้อความว่ามีคนเคลื่อนทำเองเคลื่อนเอง55555 ถ้าใครได้ติดตามเรื่องราวของเต๋อใหม่ จะรู้ว่าปีแรกที่พี่ขอใหม่ เป็นแฟนนางเตรียมลูกโป่งมาแต่ทำแตกจนนางน้ำตาคลอและวันนี้นางได้ทำลายโป่งนั้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ลูกโป่งไม่แตกแล้วจะพี่เต๋อมีความสุขแล้ว TMANV งานนี้นอกจากเพื่อนดาราและแฟนๆเข้ามาอวยพรวันครบรอบของทั้งคู่แล้ว ยังลุ้นซีนคุกเข่าสวมแหวนอีกด้วยอาทินำหน้าอินโทมาชุดมานึกว่าคุกเข่าแล้ววววว้าววูหรือว่าหวานเจี๊ยบบก เพื่อนๆและพี่น้องรอแห่จบลุ้นนาอา พิมพ์ขนาดนี้รูปต่อไปสวมแหวนเลยไหม พี่เต๋อน้องใหม่เป็นคู่ที่เหมาะสมมากค่ะ และที่สำคัญน้องใหม่ น่ารักนิสัยดีมากๆ ขอให้ได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ขาดแค่ประโยคขอแต่งงานเอาจริง แหวนต้องมาแล้วค่ะลุง เป็นต้น